เออน่าฟิลไปเถอะ
เฮ้ยเพื่อน ลืมแล้วเหรอ ฉันได้ที่โหล่ แต่ฉันต้องพยายามมากกว่านี้
พวกเราไปกันก่อนเถอะ
ไปเถอะไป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  เฮ้ยเพื่อนมาสายแล้วเดี๋ยว
อุ้ย
ไม่เป็นไรเลย
ฟิลเธอเนี่ยบ้าบอจริงๆเลยนะดีดาไปไหนเนี่ยฮะ
ไม่รู้สิแค่มาสายแล้วครูไม่รู้น่ะ
โอเคโอเค แหมระวังครูจับได้แล้วกัน
ดูหน่อยขาวแดงไหมโอ้ไม่เป็นไรเลยแข็งแรงมากเลยแหม
เฮ้ยเพื่อนๆสอบคราวนี้พวกเธอทำกันได้ไหมอ่ะ
เอ้ยทำได้
แน่นอน
แน่นอน
ฉันอะทำไม่ได้เลยอ่ะเครียดมากเลยจะทำยังไงดี
เด็กๆคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
อ่ะนักเรียนคะคะแนนสอบออกแล้วนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
แจกเด็กหญิงพริม แล้วก็ลุ้นคะแนนตัวเองเลยนะ
ได้อยู่แล้ว
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เต็ม10
เฮ้ย ได้เต็ม10เลยเหรอโอ้โห สุดยอดเลย
ขอดูของตัวเองบ้างสิ เฮ้ยได้8ก็ยังดีอยู่เย้ดีใจด้วยดีใจด้วย
คราวที่แล้วได้น้อยกว่านี้นี่ เฮ้ยได้9
ดีใจด้วยได้7อ่ะ
โอ้ยถึงน้อย
ก็ดีแล้วอย่างน้อยก็ผ่านนะแต่อย่างน้อยฉันก็ไม่ตกนี่น่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เด็กๆ คะทำคะแนนกันได้ดีมากเลยนี่ไม่ทำให้ครูผิดหวังเลยครูดีใจมากเลย วิชาอื่นเนี่ยครูตรวจแล้วเนี่ยครูจะเอาคะแนนมาบอกพวกเรานะ หวังว่าจะได้ดีแบบวิชาเลขนี้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้มาเรียนกันต่อก่อนค่ะ
One hour later.
นักเรียนคะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ แล้วก็เอาเด็กหญิงพิมเดี๋ยวตามครูไปห้องพักครูหน่อยครูจะให้ช่วยเอา การบ้านอ่ะมาแจกเพื่อนๆนะคะโอเคค่ะไป อ่ะเด็กหญิงพิมพ์เข้ามาค่ะนี่เอาสมุดการบ้านกลับไปแจกเพื่อนๆด้วยนะคะ
เฮ้ยครูคะ คะแนนสอบวิชาภาษาไทยออกแล้วนี่คะ
สงสัยคุณครูวิชาภาษาไทยเอามาวางไว้ให้แล้วว่าสินี่เป็นไงเธออยากจะดูคะแนนเธอเลยไหมล่ะ
ครูคะงั้นหนูขอดูคะแนนของตัวเองหน่อยนะคะ
ได้ไหนชื่อเธออ่ะ นี่เด็กหญิงพิมพ์เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง เด็กหญิงพิมพ์ต้องเป็นอะไรสอบตกเหรอ
หนูได้คะแนนเต็ม10ค่ะ
โอ้โหตกใจนึกว่าสอบตกซะอีกนี่ครูดีใจด้วยนะนี่คะแนนเลขก็ทำได้ดีภาษาไทยก็ทำได้ดีอย่างเงี้ยดีมากอะไหนๆก็ได้คะแนนมาแล้วเอาไปแจกเพื่อนๆเลยแล้วกันนะโอเคค่ะดีมากค่ะ
มีข่าวดีจะมาบอกคะแนนวิชาภาษาไทยออกแล้ว
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ไหนนี่
ขอหน่อยดิ
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยอันไหนของฉันเนี่ย
นี่ขอดูหน่อยสิใครได้คะแนนเท่าไหร่บ้างอ่ะ
เฮ้ยวิชานี้ฉันได้9อ่ะ เฮ้ยฉันก็ได้9เหมือนกันเฮ้ยโหฉันได้8อ่ะ
เฮ้ยเพื่อนๆพวกเราอ่ะได้เกือบเต็มกับทุกคนเลยนะเทอมเนี้ยพวกเราทำได้ดีมากเลย แบบเนี้ยครูต้องภูมิใจแน่ๆ
ใช่อยู่แล้ว
อ่ะเด็กๆคะคะแนนสอบเนี่ยก็ประกาศทุกวิชาแล้วนะคะตอนนี้ครูก็ไปเรียงลำดับมาแล้วว่าใครได้ที่เท่าไหร่ของห้องค่ะตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมนี่คนที่ได้ที่หนึ่งนะคะก็คือ เด็กหญิงพริมค่ะ ตบมือให้เพื่อนหน่อย ที่สองก็คือ นาดาค่ะ เก่งมากเก่งมากที่สามนะคะคือหนูดีค่ะ แล้วก็ที่สุดท้ายก็คือฟูฟิลค่ะ
ไม่เป็นไร
นี่
เก่งแล้ว
ฟูฟิลทำไมได้ที่สุดท้ายอีกแล้วอ่ะเทอมที่แล้วครูจำได้เธอก็ได้ที่สุดท้ายนะ
สอบที่ผ่านมาหนูก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะคะครู
พยายามแล้วเหรอแต่มันยังไม่พอค่ะนี่เธอต้องรู้จักเปรียบเทียบไงนี่เธอดูซิเพื่อนๆเขาได้กันที่หนึ่งที่สองแล้วเธอก็ที่สุดท้ายอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยเรียกว่ามันไม่ได้พัฒนาขึ้นมาไงเธอต้องถีบตัวเองขึ้นมาให้เป็นที่หนึ่งที่สองให้ได้ไง
ครู
คะแนนสอบฟิวมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนี่นาทำไมครูถึงต้องว่าฟิวขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ครูว่าเพื่อให้ฟูฟิลเขาปรับปรุงตัวไง นี่เราอะรู้ตัวนะว่าเราได้ที่โหล่เราต้องพยายามมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเทอมหน้าจะได้มีโหล่อีกไงคะเข้าใจไหมอ่ะวันนี้ครูไปก่อนนะคะอ่ะแค่นี้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครู
เพื่อนเพื่อนฉันได้ที่โหล่อีกแล้วเนี่ยจะทำยังไงดีเนี่ย
ไม่เป็นไรนะฟิล เธอก็คงต้องขยันมากขึ้นแค่นั้นเองไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าฉันว่านะครูมาจัดลำดับแบบนี้มันดีเหรอเพื่อน
ก็ดีสิจัดอันดับแบบเนี้ยทำให้รู้ว่าฉันได้ที่โหล่และฉันก็ต้องพยายามมากขึ้นไง
แหมนาดาเล่นเกมโต้รุ่งแล้วนะเธอ
ไม่หรอกตีสี่เอง
เอ๊ะฟิลทำไมมาช้าจังอะ
ฉันต้องรีบมาแต่เช้าเพื่อมาอ่านหนังสือไง
โอ้ จริงด้วยต้องมาอ่านหนังสือเพราะฟิลได้ที่โหล่นี่เนาะ อุ้ยอะไร อ้า ลืมขอโทษไปเรียนดีกว่าไปเรียนดีกว่าลืมไปนะไปเรียนไม่มีอะไรไม่มีอะไร อะไรก็ฉันลืมตัวนี่นา อะไรนี่ก็เธอละไม่ เธอต้องพูดก่อนนะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนนี่วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ของเราครูจะสอนเรื่องยากนะต้องตั้งใจเรียนนะนี่เราจะเรียนเรื่อง square root นี่ฟูฟิลตั้งใจเป็นพิเศษเลยนะคะโดยเฉพาะเธอเนี่ยฮะเพราะว่าเธอได้ที่โหล่เข้าใจไหมหัวข้อเนี่ยยากนะต้องทำความเข้าใจดีๆเลยนะคะ
ค่ะครู
A few moments later.
อ่ะเข้าใจแล้วนะคะเห็นไหมครูบอกแล้ว square root มันยากแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านที่ครูให้นะพรุ่งนี้มาส่งเข้าใจไหมฟูฟิลทำด้วยตัวเองนะคะห้ามลอกเพื่อนนะคะเข้าใจไหมเมื่อกี้ครูสอนเข้าใจไหม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครู เย้ไปทุกคนไปกินข้าวกัน อ้าวฟิลไม่ลุกอ่ะไปกินข้าวแล้วไป
ฉันคงกินไม่ลงหรอกยังต้องทำการบ้านที่ครูสั่งอีกอะ
โหฟิลการบ้านอะเธอค่อยไปทำคืนนี้ก็ได้แต่ตอนนี้เธอต้องไปกินข้าวก่อนไปเร็ว
ไปไปฟิลไปไปเร็ว
นะฟิลไปเถอะ
เฮ้ยเพื่อน ลืมแล้วเหรอฉันได้ที่โหล่ แต่ฉันต้องพยายามมากกว่านี้
พวกเราไปกันก่อนเถอะ
ไปเถอะไปไปไป
A few moments later.
ฟิวพวกเรากินข้าวกันเสร็จแล้วเธอยังไม่ได้กินเลยหิวไหมไปซื้อขนมกินกัน
ไม่อ่ะเธอไปเถอะ
เอ้ยเนี่ยเดี๋ยวพอกินขนมเสร็จอะจะไปเล่นบาสกันด้วยนะไปไหม
ไม่อ่ะ
เฮ้ยฟิวเธอชอบเล่นบาสนี่
ก็ใช่นะสิแต่ที่สำคัญกว่านี้ คือฉันต้องตั้งใจเรียนก่อน
งั้นเราเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะ สู้ๆไปเราไปกินขนมกันเถอะปะ เฮ้ยพวกเธอฟูฟิลอะดูเปลี่ยนไปมากเลยเนาะ
เออใช่เมื่อก่อนเห็นชอบเล่นบาสมากเลยชวนไปไหนก็ไปแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไปเลยอ่ะ
ใช่ มันเป็นเพราะอะไรกันอ่ะ หรือว่า เฮ้ยฉันว่านะฟูฟิลแปลกไปตั้งแต่ครูอ่ะจัดอันดับพวกเราอ่ะแล้วก็ให้ฟิลอยู่ที่โหล่แล้วก็คอยกดดันฟิลมาโดยตลอดอ่ะ รู้แล้วเพื่อนๆตามมาไปห้องพักครูกับฉัน
ไปทำไมอ่ะ
นะตามมาเถอะตามมาเถอะ
ใครมาอ่ะเข้ามาได้ค่ะ อุ้ยตกใจหมดเลยเธอเปิดประตูครูเบาๆได้ไหมนี่มีอะไรเด็กๆไหมมา
ครูขาคือพวกหนูอ่ะอยากดูเปอร์เซ็นต์คะแนนรวมของพวกเราอะค่ะขอดูได้ไหมคะ
ขอดูคะแนนรวมจะขอดูทำไมนี่พวกเธอไม่เชื่อใจครูเหรอคิดว่าครูคิดผิดหรือไง ฮะ
ไม่ใช่นะคะครูคือ หนูรู้แค่อันดับอะค่ะหนูอยากรู้เปอร์เซ็นต์คะแนนนะคะ
เรื่องเยอะจริงๆเด็กพวกนี้ นี่ให้ดูก็ได้ นี่เห็นไหมนี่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 เอาดูซะคะแนนรวมของทุกคน
ไหนที่หนึ่งพิมพ์ ฟูฟิลที่โหล รองที่โหลก็หนูดี เฮ้ย หนูดี เธอได้คะแนนมากกว่าฟูฟิลแค่ 0.05% เอง
อ้าวแล้วฉันอะพิมพ์
เธอนะได้คะแนนมากกว่าหนูดีแค่ 0.01% เอง ส่วนฉันนะก็ได้คะแนนมากกว่านาดาแค่นิดเดียวเอง นี่มันอะไรกันคะครู
นี่อะไรล่ะก็มันคือการจัดลำดับไงสงสัยอะไรกันเนี่ยเด็กๆ
ครูคะถ้ามันห่างกันแค่นิดเดียวแบบนี้ครูไม่ต้องจัดลำดับก็ได้นะคะจะจัดไปเพื่ออะไรอะคะ
เอา จัดลำดับจะได้รู้ไงว่าใครที่หนึ่งที่สองที่สามที่โหลอย่างนี้ถ้าใครได้ที่โหลก็จะต้องพัฒนาปรับปรุงตัวไงเข้าใจไหมมันก็เป็นอย่างนี้แหละใครๆห้องไหนที่โรงเรียนไหนเขาก็จัดลำดับอย่างนี้ทั้งนั้นแหละค่ะแหมเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ไงให้เด็กๆมีการแข่งขันใครได้ที่โหลก็จะได้มีแรงกดดันจะได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกจะได้ขยันเรียนขยันเรียนไงคะ
ครูคะหนูว่าครูทำแบบนี้ไม่ถูกนะคะครูจัดอันดับแบบนี้ไม่ได้นะคะเด็กนักเรียนที่เขาอยู่ใต้สุดหรือว่าอยู่ที่โลเนี่ยเขาก็จะรู้สึกกดดันค่ะครูการเรียนเนี่ยเราควรจะแข่งกับตัวเองไม่ใช่ว่าแข่งกับเพื่อนไม่ใช่หรอคะ
เลิกได้ไหมคะครูการจัดลำดับคะแนนแบบนี้หนูว่ามันไม่โอเคอะค่ะ
อุ้ยเลิกเลยเหรอนี่พวกเธออะไรกันเนี่ยนี่เขาก็จัดลำดับอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครูสอนมาเป็น10 ปีก็จัดมันทุกปีอ่ะแล้วจะมาเลิกอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องมากจริงๆฮะ
ครูคะ ครูรู้ไหมคะว่าสิ่งที่ครูทำเนี่ยมันทำให้คนคนนึงเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยนะคะ
อะไร
อย่างฟูฟิลอย่างเงี้ยค่ะครูเมื่อก่อนนะคะเขามีความสุขในการเรียนมีความสุขในการมาโรงเรียนตั้งใจเรียนถึงแม้ว่าจะได้ที่โหลก็เถอะอย่างน้อยอะเขาก็ไม่ได้คะแนนแย่มากไม่ใช่หรอคะแต่ว่าตอนเนี้ยเขาว่าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะคะครูเขาชอบเล่นบาสมากพวกเราชวนเขาก็ไม่ยอมไปเพราะว่าครูกดดันเขาให้เขาตั้งใจเรียนเขาก็มัวแต่อ่านหนังสือไม่ยอมทำอะไรเลยอะค่ะครูตอนนี้ฟิลมีแต่ความทุกข์ความหม่นหมองความเศร้าตอนนี้ฟิลไม่มีความสุขเลยนะคะครู
จริงเหรอ ครูฟิล นี่ครูฟิลทำอะไรอยู่คะ
ทำแบบฝึกหัด
ทำแบบฝึกหัดเหรอนี่ครูฟิลครูมีอะไรจะบอกครูขอโทษนะที่ไปตัดสินเธออะเรื่องจัดลำดับ1 2 3 4ที่โหลอะไรเนี่ยครูอะเรื่องของเธอเนี่ยที่เพื่อนๆน่ะมาเล่าให้ครูฟังแล้วนะแล้วครูก็คิดได้แล้วว่าการจัดลำดับตัดสินเด็กแบบนี้มันไม่ถูกต้องเพราะเด็กแต่ละคนเนี่ยก็มีความถนัดความรู้ความสามารถไม่เหมือนกันที่ผ่านมาจริงๆเธอก็ทำได้ดีแล้วเธอพยายามในส่วนของเธอดีที่สุดแล้วเธอไม่ควรจะโดนครูตัดสินแบบนี้
แต่หนูได้ที่โหลนะคะครู หนูก็ต้องขยันขึ้นมันก็ถูกอยู่แล้วนี่คะ
เฮ้ยฟิลแต่ไอที่โหลของเธอเนี่ยมันต่างจากคะแนนของพวกเราแค่นิดเดียวเองนะเฮ้ยนี่มันพอๆกันหมดนั่นแหละเธอภูมิใจในตัวเองได้เลย
จริงเหรอจริงสิ
จริงสิ
นี่เด็กๆต่อไปนี้นะจะไม่มีการจัดลำดับอีกแล้วดีไหม
เย้ ทุกคนในเมื่อมีการอันดับแล้วใช่ไหมโอเคงั้นพวกเราไปเล่นเลยไม่เรียนแล้ว รอเล่นมาไปตั้งใจเรียนกันเถอะนั่ง
ทุกคนทำให้ดีที่สุดของตัวเองก็ดีแล้วค่ะ